รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สารพันสัตว์ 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 สารพันสัตว์
สวัสดีค่ะ การเลี้ยงสัตว์สักตัวนะคะ เราจะพามาพบคุณหมอก็ต่อเมื่อสัตว์เลี้ยงของเรานั้นเจ็บป่วยค่ะ เจ็บตรงไหนก็รักษาตรงนั้น ป่วยตรงไหนก็รักษาตรงนั้นไปตามอาการนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเราได้ศึกษาเรียนรู้ถึงธรรมชาติของพวกเขาก็จะพบว่าสัตว์แต่ละตัวนั้นมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันนะคะ และโรคบางโรคสามารถป้องกันได้โดยไม่ต้องรอให้เจ็บป่วยถึงพามาหาคุณหมอค่ะ
เจ้าตัวเล็กที่เราจะมาทำความรู้จักกันในวันนี้นะคะ ก็คือสองหนุ่มนี้ละค่ะ หนุ่มเล็กแล้วก็หนุ่มใหญ่ค่ะ
เพื่อนตัวเล็กของเราในวันนี้นะคะ มีทั้งเจ็บป่วยแล้วมาพบคุณหมอ และมาพบคุณหมอเพราะว่าแข็งแรงค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับพวกเขาให้เราได้รู้จักกันบ้าง ติดตามได้นะคะในสาระพันธุ์สัตว์ รายการที่สร้างความรู้ความเข้าใจระหว่างคนและสัตว์ เพื่อการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
สารพันสัตว์
พาโทนี่มาทำอะไรครับ
มาผ่าตัดค่ะเป็นมะเร็งที่ก้น
ก็มาผ่าเนื้องอกที่เหงือกค่ะ
ครับ
พามาผ่าตัดกราม
อาการเขาตอนแรกเขาจะมีอาการบวมไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยนั่นจะหงอยจะนอนอย่างเดียวจะเจ็บอ่ะ
ครับ
ทำหมันค่ะ เพราะว่าเขาต่อมลูกหมากโต แล้วมันเป็นซีสต์ด้วย
อืม
มันเป็นซีสต์ที่ต่อมลูกหมากด้วย
ชิโร่เป็นสุนัขพันธุ์ชิสุค่ะ เพศผู้อายุ สิบ ปี มาพบหมอด้วยอาการต่อมลูกหมากโตค่ะ
เหมือนเธอเข้ามาแล้วเธอแบบเปลี่ยนไปเลย
ชอบหรือเปล่า
อืม
คาวบอยเป็นสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์นะคะ เพศผู้อายุ สี่ ปี มาพบหมอเพื่อดูความพร้อมระบบสืบพันธุ์ค่ะ
และเจ้าคาวบอยนะคะหมาหนุ่มที่ดูคึกคักแข็งแรงดีนะคะไม่มีท่าทีจะเจ็บป่วยอะไรวันนี้คาวบอยมีนัดกับคุณหมอระบบสืบพันธุ์ค่ะแต่ว่าจะนัดมาคุยเรื่องอะไรนั้นไปดูคาวบอยกันเลยค่ะ